วันนี้พี่จิตร Kinnkann พามากินสุกี้ที่มีความมงคลที่สุด
มีหมั่นโถวทอด dip สังขยา
เสิร์ฟให้ฟรีในช่วงเปิดสาขาใหม่
บอกเลยว่าฟินมากตั้งแต่วันนี้ถึงห้ามิถุนาเท่านั้นนะ
มีรายอาหารคาวหวานให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ
ที่นี่เลยร้าน luckysuki พี่จิตรเพิ่งไปสาขาที่ห้ามาแป๊บเดียวเปิดสาขาที่หกแล้วแค่ปีเดียวเองขยายร้านไวมากวันนี้พี่จิตรมาสาขา
โลตัสบางกะปิ
พอไปถึงโต๊ะสั่งอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปตักเครื่องดื่มกันแล้วก็ไปตักของทอดทานเล่นกันเลยบุฟเฟ่หัวละสองร้อยสิบเก้าเครื่องดื่ม refill สามสิบเก้าบาทมาที่เนี่ยของทอดแล้วของทานเล่นที่พี่จิตรชอบมากๆเลยก็คือไส้กรอกคือไส้กรอกชีสเราชีสเขาเยิ้มน่ารักมากๆเลยทุกคนใครไปแล้วชอบกินแบบพี่จิตรบ้างมีติ่มซำด้วยนะเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นไม่เสิร์ฟวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะซุปหลักมีให้เลือกสองแบบน้ำใสแล้วก็น้ำดำตอนนี้มีซุป
คือ ไม่
special เป็นซุปเล้งน้ำซุปเสร็จแล้วน้องโชคดีกับน้องเฮงเฮงก็เอาอาหารมาเสิร์ฟพอดีเลยน้ำจิ้มที่ร้านมีให้เลือกสามสูตรเลยนะอันแรกเป็นน้ำจิ้มลักกี้กวางตุ้งเป็นสูตร
พอปรุง
original ของทางร้านเลยและอันที่สองน้ำจิ้มลักกี้ไหหนำอันนี้จะมีส่วนผสมของเต้าหู้ยี้น้ำจิ้มลักกี้ซีฟู้ดคือดีต้องขอพนักงานนะทุกคนชอบมากินลักกี้สุกี้เพราะเขาใช้วัตถุดิบที่ดีและพนักงานบริการ
น้ำ จิต